ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้จุมาที่บ้านพักตากอากาศ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูที่เก็บเห็ดที่ทุกๆปีที่จุมาหรือว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยในช่วงที่แบบฤดูเก็บเห็ดเนาะก็จะไปแวะดูซึ่งมันอยู่แบบใกล้ๆติดกับบ้านพักตากอากาศเลยคือห่างกันแค่ประมาณสักสิบเมตรเองอะ่ะก็คือทุกปีนะจุจะเจอเห็ดเหลืองตรงนั้น แต่เดี๋ยวจะไปดูจ้ะว่าตอนนี้มันอ่ามันยังมีหรือเปล่าหรือว่ามันแบบมันเน่าไปหมดแล้วหรือว่ามันแบบมันอากาศเย็นแล้วมันแบบมันไม่ขึ้นแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันจ้ะ นี่ ป่าเห็ดจุ๊อะ คืออยู่ตรงนี้เลยทุกคนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ข้างล่างนะเนี่ยเราเล็งขึ้นไปเนี่ยก็จะเห็นเห็ดเหลืองแล้วทุกคน ดอกใหญ่มากเดี๋ยวยุจะซูมให้ดูนะนี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ตรงนี้ แสดงว่ายังมีเห็ดอยู่เดี๋ยวขึ้นไปดูกันจ้ะ
คือแบบไม่ต้องเข้าป่าไปไหนไกลๆเลยทุกคน เก็บมันติดกับบ้านพักตากอากาศนี่แหละเนี่ยปีนขึ้นมาแค่ไม่ถึงสิบเมตรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูเห็ดกันว่าแบบจะมีประมาณไหน
โอ้โหทุกคนผิดคาดมากๆอ่ะเห็ดซุปปิโลเพียบเลยค่ะ แล้วก็กับกำลังหนุ่มๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เยอะมากขอบอกว่าเยอะมากๆคือกำลังสวยเลยจ้ะ อือหือ นี่ นี่ บางทีมีเพื่อนๆบางคนบอกว่าเออจูไม่ใส่ถุงมือหรือแบบไม่ตัดขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้จะพยายามตัดขาไปเลยทีเดียวเนาะไม่ต้องเอาไปไม่ต้องขนไปตัดขาที่บ้าน <laughs> ส่วนถุงมือ <laughs> จูก็ยังไม่ใส่นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ อยากสัมผัสธรรมชาตินะทุกคน ชอบอะไรแบบนี้แบบจับเห็ดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะใครใส่ยังไงก็ไม่ผิดเนาะแล้วแต่ แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือเห็ดเพียบจ้ะทุกคน เพียบจริงจ้ะ จูนึกว่ามาแบบว่าจะไม่เจออะไรซะแล้วนึกว่าจะเน่ากันหมดแล้วทุกคน แต่ที่ไหนได้ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีเห็ดดำแบบนี้ด้วยนะ นี่ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่จุได้เห็นเห็ดดำนี้ด้วยแหละทุกคน เห็ดเนี้ยจุว่าคือจุลองชิมแล้วอะนะ จะคล้ายๆกับเห็ดหูหนูอะจุว่าเนี่ยเนี่ย รสชาติก็จะคล้ายมากใส่ยำเนี่ยอร่อย
มันจะแบบกรึบๆอ่ะ
คล้ายๆเห็ดหูหนูเนาะ จากมุมนี้ก็ เพียบเลยจ้ะโอ๊ยบางดอกจูก็เผลอเหยียบ เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยถอนทีเดียวจ้ะ นี่ เพียบเลย ขึ้นมาสูงนิดนึงจะเริ่มเป็นเห็ดเหลืองนะจ๊ะทุกคน เห็ดเหลืองก็คือ kantarelli เนาะที่ซัวมีที่ฟินแลนด์เราจะเรียกว่า kantarelli ดอกใหญ่มากเหมือนกันจ้ะ นี่ แล้วเหลืองสวยมาก ยังมีอีกมีต่อมีต่อจ้ะนี่ แล้วก็นู่น <laughs> ตรงนี้ก็ เห็ดซุปปิโล อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปถอนกันจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาดึงเห็ดไปด้วยกันเนาะก่อนอื่นทุกคนจูขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆทุกการติดตามค่ะ ในช่วงเดือนตุลาที่ฟินแลนด์น่ะเห็ดเนี้ยเออบางคนก็จะเรียกว่าเห็ดดำเห็ดขาดำแล้วแต่เนาะแต่ที่ฟินแลนด์จริงๆเราจะเรียกว่าอะไรนะเห็ดซุปปิโลวะเวโร คือจะขึ้นเยอะมากอะทุกคนเยอะมากจริงๆยิ่งปีนี้นะทุกป่านี้แบบว่า ขนกลับบ้านกันไม่ไหวคือเอาแค่พอกินพอเพราะว่าแบบมันเยอะเกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วสำหรับในส่วนของจูเนี่ยกระป๋องของจูอะก็จะพยายามตัดขาไปด้วยเลยเนาะแต่จูก็มีผู้ช่วยในส่วนของผู้ช่วยของจูอะก็คือป๊าป๊านั่นแหละแกไม่ได้ตัดไปด้วยหรอกก็คงจะต้องไปนั่งตัดกันที่บ้านต่ออยู่ดีละจ้ะทุกคนเพราะว่าป๊าแกแบบมานั่งแบบนี้นานๆไม่ไหวเนาะ แกไม่สะดวกลุกๆนั่งๆอะจ้ะด้วยความที่จูอะไม่ใช่สายเข้าป่าแบบมืออาชีพอะทุกคนเวลาเข้าป่าเนี่ยไม่ว่าจะใกล้หรือไกลอะไรเงี้ยก็จะต้องมีป๊าป๊าไปด้วยเป็นเพื่อนทุกครั้งอะจ้ะ มันรู้สึกอุ่นใจเนาะมันเป็นความแบบว่ารู้สึกส่วนตัวมากกว่าแต่ว่าใครที่เก่งๆเข้าป่าคนเดียวได้สบายอันนี้ก็แบบเออชื่นชมเขาเนาะก็เดี๋ยวดึงเห็ดไปแล้วก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะจูไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปจูอะอยู่ที่ไหนกันบ้างอะไรเงี้ยก็เม้นเม้นบอกกันมาได้นะจ๊ะทุกคนว่าแบบเอออยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่ประเทศไหนอะไรเงี้ยเนาะจะได้แบบว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้กันได้ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ที่ฟินแลนด์เนาะฟินแลนด์เขาก็ไม่ได้เป็นประเทศที่ใหญ่โตอะไรเนาะมีประชากรแค่ประมาณหกล้านคนเองอะแต่ข้อดีแล้วก็จุดเด่นของฟินแลนด์เขามีทรัพยากรธรรมชาติที่แบบอุดมสมบูรณ์มากทุกคนและอีกอย่างหนึ่งคือฟินแลนด์เป็นประเทศที่แบบค่อนข้างเงียบสงบนะไม่ได้เป็นประเทศแบบหวือหวา ฟู่ฟ้าอะไรถ้าจะนึกถึงความเวอร์วังทางแสงสีเสียงอะเขาจะไม่ใช่เหมือนลาสเวกัสหรือใดๆเลยนะเขาจะเป็นแบบธรรมชาติที่สวยงามที่เงียบสงบอะไรเงี้ยแล้วฟินแลนด์เขาเป็นประเทศที่แบบว่าอยู่กันแบบพอเพียงเนาะมีความสุขกับธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะแล้วที่นี่เขาจะมีรัฐสวัสดิการที่แบบมั่นคงมากอ่ะประชาชนเขาเลยอยู่กันแบบมีความสุขไม่มีความกังวลใดๆนั่นแหละฟินแลนด์เลยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลกแล้วก็ติดต่อกันหลายปีด้วยนะแล้วจูก็ถือว่าโชคดีนะที่เราแบบมีโอกาสได้มาอยู่ประเทศนี้โดยส่วนตัวก็คือเป็นคนที่ค่อนข้าง introvert หนักมากอะทุกคน ก็เลยจะชอบความสงบความเงียบความอะไรที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะฉะนั้นสำหรับสาวๆที่กำลังจะมีแฟนเป็นคนฟินแลนด์หรือว่ากำลังจะย้ายมาอยู่ที่ฟินแลนด์นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะว่าฟินแลนด์ไม่ใช่ประเทศที่แบบว่า หวือหวาหรือว่าสีสันแฟชั่นฉูดฉาดอะไรแบบนั้นแต่จะเป็นประเทศที่แบบว่าอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติที่สวยงามสิ่งแวดล้อมอากาศบริสุทธิ์อะไรแบบนี้ค่ะในส่วนของข้อดีหลักๆของคนฟินแลนด์นะเอาเป็นว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ของคนฟินเนาะคนฟินนะทุกคนเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากแล้วก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ก็คือเขาจะเป็นคนที่ไม่คดโกงคนอื่นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นพาสปอร์ตของเขาเนี่ยจึงมีความน่าเชื่อถือติดอันดับหนึ่งในสามของโลกอ่ะก็คือหมายความว่าสามารถที่จะเดินทางไปประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยได้ประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศน่ะโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า ก็ดึงเห็ดกันไปแล้วก็เม้ามอยกันไปเนาะ ตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นเห็ดเหลืองละดอกใหญ่ๆเลยแต่นางก็จะเริ่มแก่กันแล้วนะ เนี่ยค่ะ เริ่มจะช้ำๆแล้ว แต่ก็เหลืองสวยมากๆสีเหลืองเข้มมากๆเลยช่วงนี้ เอากองกองรวมกันไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดตัดขาแล้วก็เก็บใส่กระป๋องทีเดียวจ้ะทุกคนยังไงจูก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับทุกการรับชมแล้วก็ทุกการติดตามและที่สำคัญทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะจูอ่านหมดแล้วก็จะเอามาปรับนะจ๊ะ
จากตรงนั้นนะ จูก็จะปีนลงมาตรงหน้าผาตอนนี้จูยืนอยู่ตรงหน้าผาเบาๆนะทุกคน <laughs> เพื่อที่จะปีนลงมาเก็บ ดอกเหลืองๆตรงนี้ <laughs> อยู่ในหลืบนี้ด้วยทุกคนเห็นว่า <laughs> นี่ เกือบจะเน่าแล้ว สูงขึ้นมานิดนึง อืม ฝากวางตรงนี้ก่อน ยังมีหน้าผาตรงนี้อีกนิดนึง อุ้ย อุ้ย จะหงายหลัง <laughs> ป๊าป๊ามุดเก็บช่วยอยู่ตรงนู้น นี่ปีนลงมาเก็บตรงหน้าผา แล้วมุมนี้ก็ได้เห็ดเหลืองประมาณนี้ทุกคน
แล้วทุกๆการเก็บเห็ดจูก็จะไม่ลืมที่จะวัดความบานของหน้ากับความบานของเห็ดจ้ะทุกคน <laughs> ยังค่ะยังไม่หมดเดี๋ยวดึงกันต่อเลยจ้ะ
โอ้โห เห็ดดำเพียบเลยจ้ะทุกคน ที่ฟินแลนด์เราจะเรียกว่าโตโรวิเซียนี่ใช่ไหม ใส่ยำอร่อยนะ อันนี้มันจะเหมือนเห็ดหูหนูเนาะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบโขดหินสูงๆประมาณท่วมหัวนะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นหน้าผาเบาๆนะตรงนี้เพราะฉะนั้นจูก็ต้องมีการกายกรรมเปียงยางนิดนึงในการเก็บเห็ดจ้ะทุกคนเนี่ยมันก็มันตรงนี้เนี่ยได้ลุ้นได้เสียวเนาะ
ทุกคนคือเนี่ย จูเดินขึ้นป่ามาเนี่ยค่ะตามทางตรงเนี้ย ขึ้นมาแบบไม่ถึงสิบเมตรนะจ๊ะ ก็ป่าเห็ดก็อยู่ตรงนี้ ที่จูเก็บไปเมื่อกี้ ได้เห็ดเกือบสองถังอะทุกคน คือแบบฟินแลนด์ปีนี้คือสุดมากจริงๆค่ะ
โอเคหย่อมที่ติดกับบ้านพักตากอากาศตอนนี้จูก็เก็บหมดและก็ได้เวลาออกจากป่าตรงนี้จ้ะแต่เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ป่าใหญ่จ้ะทุกคนห่างจากบ้านพักตากอากาศประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเขาบอกว่าขนกลับกันไม่ไหวจ้ะจำใจต้องออกจากป่าอีกแล้วและนี่ก็คือผลงานของตะกี้ที่จูเก็บกระป๋องปลานี่ต้องไปทำความสะอาดต่อที่บ้านยังไงขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ป่าใหญ่จ้ะทุกคนเขาบอกว่าเยอะจนแบบขนกลับไม่ไหวอะค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ขอให้เฮงๆกันทุกต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนด้วยนะบ๊ายบายค่ะ